ค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านทุกทุกท่านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ตอนนี้ข้อยก็ตั้งหม้อไว้แกงหน่อไม้เนาะนี่หน่อไม้ที่เราไปหาวันนี้เนาะ ออกพร้อมแกงเนาะเมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้เนาะนี่ กำลังจะผด ผดนี่หมายถึง กำลังจะเดือดเนาะหน่อไม้ หม้อกำลังจะเดือดเนาะนี่ ภาษาบ้านคอยหม้อพดเนาะนี่หม้อกำลังจะผดนะ นี่เนาะนี่คือหน่อไม้ที่เราไปหาวันนี้ หลังจาก มาแต่สวนเนาะคอยก็ไปหาหน่อไม้เนาะ FC นี่ ส่วนเครื่องแกงเราจะแกงใส่ผักอะเนาะอะแยะนะคะ FC ค่ะเราก็มาดูกันต่อเนาะ หน่อไม้ของเรามันก็ผดแล้ว บัดนี้ข่อยก็จะตำยานางนะคะตำใส่ข้าวเบื่อนะคะ FC แล้วก็เอาไปกรองเอาเนาะ เราก็จะตำยานางเนาะใส่ข้าวเบื่อ น้องก้อยกินอะไร น้องก้อยกินสายไหม
FC อยากรู้เหรอคะ
ไหนคะ
บิ๊กบึ้มไปเลยสิคะสายไหม
บึ้มเลยเหรอ
บิ๊กบึ้มสายไหมค่ะ
โอ้โหน้องก้อยกินสายไหมอย่างอร่อยอร่อย น้องก้อยกินสายไหมอย่างอร่อยเนาะ ทำไมวันนี้ร้อนจังเลยคะ
ร้อนไม่ว่าแม่อยู่ใกล้ไฟค่ะ
เหรอ ร้อนวันนี้แม่จะอาบน้ำได้สบายสบาย
เป็นน้ำปักเท้าหนู
โอ้ น้องก้อยก็ช่วยแม่เนาะ
หนูบังไปแล้ว2 ครั้ง
เหรอ
อ้าวร้อน ร้อนมาก พ่อ คะมากิน สายไหมด้วยกันทะลุหน้าจอเลย
อยากแบ่งพ่อด้วยเหรอ
แล้วก็ FC สายไหมเหลือกี่แผ่นไม่รู้ สายไหมนิดเดียวนะคะ แต่สามารถแบ่งได้ทุกๆคน เพราะว่าหักครึ่งหักครึ่งหักครึ่ง
เอา ก็แบ่งกันคนละแผ่นสิ
ก็หักครึ่งหักครึ่งมันจะได้ครบไง ไม่รู้นะ ว่าวันนี้จะได้บิ๊กบึ้มไหม ถ้าบิ๊กบึ้มก็แสดงว่าดี ว้าว
นี่ค่ะ FC แกงหน่อไม้ของเราวันนี้เนาะ เราก็ใส่เครื่องแกงแล้วเนาะ FC นี่ อื้อหือ น่ากินมากค่ะน้องก้อย เดี๋ยวแม่จะชิมดูก่อนนะ นี่เนาะ นี่คือแกงหน่อไม้นะคะ อื้อหือ สุดยอด สุดยอดจริงๆ สุดยอดค่ะน้องก้อย
หนูไม่เคยกินแกงหน่อไม้
มาค่ะ แกงสุกแล้วเราก็พร้อมกินนะคะ FC นี่คือแกงหน่อไม้ แกงกินร้อนๆนะคะ FC นี่ กินร้อนๆถึงจะได้อร่อยนะคะ FC มาเด้อ นี่กับข้าวของเรา จะเป็นแกงหน่อไม้ จะเป็นแกงหน่อไม้ นี่ก็จะเป็นลาบนะคะ
FC คะ อย่าเพิ่งชวนหนูกินนะคะ หนูไปอาบน้ำแล้วก็ไป
นี่ค่ะ มาเด้อ อื้อหือ เราจะกินแล้ว พร้อมลุยแล้ว อื้อหือ แกงหน่อไม้เนาะ แกงกินร้อนๆนะคะ FC สุดยอดค่ะ อื้อหือ อันนี้มีเม็ดกระถินด้วยนะเนี่ย เม็ดกระถินนะ กินกับลาบ สุดยอดค่ะ FC มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ มันจะเป็นเมนูของเราเนาะ ส่วนเครื่องแกงเราก็จะใส่ผักอันเนี้ยอันเนี้ย ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ